ภาพปัจจุบันของเจิน ณิชชาพัณณ์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งดาราคนในวงการบันเทิงที่ทั้งสวยหน้าเด็กตลอดกาลค่ะสำหรับสาวเจิน ณิชชาพัณณ์ ซึ่งวันนี้เราไม่พลาดพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของเธอกัน ชีวิตหลังจากแต่งงานของสาวเจินนั้นสวยหรูงดงามมากๆค่ะ ในอดีตนั้นก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีละค่ะสำหรับสาวคนนี้เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนักแสดงกับทางสังกัดช่อง 3 ของปี 2548 ค่ะ กับละครเรื่องแรกอย่างเรื่องสุริยันจันทราซึ่งสาวเจินเองก็ไม่ค่อยได้รับบทนางเอกเท่าไหร่นะคะ อาจจะได้รับเป็นพวกบทนางรอง หรือว่าบทเพื่อนๆนางเอกซะส่วนใหญ่ละค่ะ แต่ความสามารถของเธอนั้นไม่เป็นสองรองใครเลยจริงๆ พูดถึงทุกวันนี้ความสามารถของเธอเองก็ยังคงเป็นที่โดดเด่นอยู่แล้วค่ะ ผลงานที่ทำให้เธอมีชื่อเสียงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวรรค์เบี่ยง ผู้ใหญ่ลีกับนางมา แล้วก็ดอกส้มสีทองสะใภ้เจ้า ผลงานที่เด่นที่สุดในปี 2560 ก็คือเดือนประดับดาวนั่นเองค่ะในวันนี้เราไม่พลาดพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของเธอ ปัจจุบันเธออาจจะไม่ค่อยได้รับงานในส่วนของการแสดงเท่าไหร่นะคะ แต่จะอยู่ในส่วนของการเป็นพิธีกรมากกว่าค่ะ อย่างรายการที่เด็ดลูกนี้ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานหลายต่อหลายปีค่ะ ซึ่งวันนี้เราไม่พลาดพาทุกท่านมาติดตามชีวิตหลังจากแต่งงานของเธอ ปัจจุบันเธอตัดผมสั้นอย่างกับสาวอายุ 20 ซะอย่างนั้นละค่ะ จะสวยขนาดไหนในวัย 35 ปี ลองมาชมภาพความสวยและความมีเสน่ห์ของเธอไปพร้อมๆกันค่ะ